ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปประวันอยู่ที่ห้องเช่านี้มานานหรือยังครับสี่ปีค่ะอยู่กับใครบ้างครับขอโทษลูกชายค่ะก่ะอ,อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับป้าอยู่ที่ตลาดพนกค,ค่ะเป็นแม่ค้าชีวิตเราก็เนาะผกผันป้าไปยุ่งเกี่ยวกับายาเสพติดสมัยก่อนนะคะกลางคืนแล้วก็ขายของก <นะ S 3> ลางวันเรก็ขายของไม่ไหวแล้วก็ใช้ยาแล้วป้าเข้าไปอยู่ในเรือนจำาในเรือนจำใช่ ตอนที่อยู่ในเรือนจำนี่เป็นยังไงบ้างครับการหมดอิสรภาพทั้งความคิดทั้งความรู้สึกจนวันที่ป้าได้รับอิสรภาพแต่พูดกับตัวเองเลยว่าต่อไปนี้เราจะไม่หันกลับไปหายาเสพติดอีกเลยว่าวันกลับไปทำอาชีพค้าขายเหมือนเดิมไหมครับค้าขายเหมือนเดิมค่ะแล้วก็มาเจอกับพ่อของลูก ความรู้สึกของเรานะ,ะคือมันแย่ลงอะ่ะเพราะเราไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่เขายุ่งเกี่ยวกับยายเสพติดอะ่ะดันไปเจอกับคนที่เขายุ่งอีกใช่เพราะเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสให้เขาเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับรู้ว่าเขามีครอบครัวใหม่ที่เลิกรากันไปเพราะว่าเขาอยู่ในเรือนจำอะ่ะเขาก็เรือนจำแล้วก็อดีป้าเป็นอย่างงี้มันก็เลยแยกกันไปเลย ้าว,วันเป็นอะไรครับอามาพึกซี่ขวาทั้งซีเกิดจะการที้ป้าตกบันไดค่ะแต่ตอนนั้นยังยังไม่ได้เป็นอะไรนะคะทิ้ททเกเทบเจ็บนิดหน่อยประมาณ3วันค่ะพอ,อกตกกลางคืนเราก็ลูกเข้านอนเสร็จแล้วเราก็เข้านอนปวดท้องน้ําธรรมดาคนเราอ่จะยันตัวเองลุกขึ้นได้เลยแต่นี้ป้าทําไม่ได้แล้วปากเรามันเบี้ยวเลยกลายเป็นอัมพึกซี่ขวาทั้งซีเลย มัยก่อนเขาดูดีค่ะเขาแข็งแรงสวยค่ะแบบทำอะไรได้คล่องแคล่วทําได้ทุกอย่างากินทุกอย่างนู่นนี่นั่นงงแบบหน้ามือเป็นหลังมือแบบสมัยนี้ค่ะเราจะทำไงให้ชีวิตเราดีคนนี้แข็งแรงนะคะถ้ามากินได้ตลอดแต่ตอนนี้ แม้แต่ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งไม่ได้เลยชีวิตของลูกเราล้อไม่ได้เด็กต้องกล้าไปต่อไปข้างหน้าเอาลูกไปฝากเขาดีกว่าคือตอนนั้นไม่ได้ห่วงตัวเองละไม่ได้ห่วง,วงน,นะคะห่วง,ง,งลูกอย่างเดียวอย่างกับเราเนี่ยไม่เป็นไรทิ้งเราไว้เลยก็ได้ป้าก็เลยตัดสินใจเขาส่งคอไปค่ะระหว่างที่ป้ายอยู่ในส่งคอนะคะเพื่อนลุงพี่่เขาไปเจอลูกชายพี่สภาพเหมือนเหมือนเด็กข้างถนนน่ะ จนมารุงพี่พาลูกม,มาเจอพี่เขาตัดสินใจรับพี่ออกมาอยู่ข้างนอกไม่อยู่กับลูกในเพิง คนงานนะคะตรงนั้นมันก็เป็นแค่บ้านเล็กๆครับแม่กับผมอยู่กันแค่ตรงโถส้วมตรงโถส้วมตรงนั้นมันก็จะไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยฮะข้างในก็คือโล่งเลยเป็นแต่ห้องน้ําแล้วก็เวลาหิวข้าวแม่ผมก็จะให้ผมวันละสิบ,บาทเพื่อเอาไปซื้อข้าวเปล่าหนึ่งถุงปลาหวานหนึ่งหอ่อแม่บอกว่าถ้าผมกินข้าวหมดก็คือแม่ไม่กินก็ได้แต่ถ้าวันไหนผมกินอิ่มแม่ก็จะกินต่อของผม คือเป็น,นามาคุึกไปแล้วด้วยทําอาชีพทํางานอะไรต่อไหมครับล้วก็ทาทุกอย่างนะคะ่ะรดน้ําต้นไม้ปากระทำมันอาจจะทําไม่เร็วเหมือนคนปกตินะคะแต่เราก็ทําได้จนวันหนึ่งอะ่ะมีคนเขามาเอาที่คืนมีคนใจบุญก็หลายๆคนนะคะคก็ช่วยกันเดี๋ยวฉันนะ่าจะรวบรวมเงินแล้วฉันก็จะไปหาห้องเจ้าให้อยู่ ทั้งนี้คือชิ้นส่วนก่อนที่จะมาเป็นแมสใช่ค่ะเขาให้เงินยังไงล่ะครับตั่วเฉลี่ยว,วันละ30บาทมันจะพอกินยังไงล่ะครับต้องต้นให้ได้ป้าจะได้ข้าวจากวัดมาคะ่ะแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆข้าวกับซอสถ้าดีหน่อยมีไข่ก็กินไข่ก็เพราะอย่างนี้แหละคะ่ะป้าถึางที่ส่งจดหมายทั้งรายการป้ากลัวเขาจะไม่มีอนาคตอย่างน้นอยๆการศึกษา ยังเป็นตัวแทนป้าเวลาเขาโตขึ้นประคับประคองให้เขาเป็นคนดีจะตัดสินใจได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีการศึกษาเขาเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อาทิตย์ที่20มิถุนายนนี้เวลาบ่าย2โมงครึ่งทาง Nation TV ช่อง22